ฟิตหุ่นได้ทุกวันไม่ต้องออกไปยิมครับ B&G Fitness Spinning Bike จักรยานออกกำลังกายครบฟังก์ชันแข็งแรงปั่นมันปลอดภัย เลือกได้หลายรุ่นตามสไตล์คุณนะครับ ฟิตที่บ้านก็ปังได้นะครับ อยากฟิตหุ่นให้ปังแบบมือโปร แต่ไม่อยากเสียเวลาไปออกไปยิมใช่ไหมครับ แนะนำเลยครับ B&G Fitness Spinning Bike จักรยานออกกำลังกายที่ออกแบบมาเพื่อคนรักสุขภาพโดยเฉพาะครับ มีหลากหลายรุ่นให้เลือกนะครับ ทั้ง เอส สามศูนย์สาม ครับ หน้าจอ แอล อี ดี ครบถ้วนมีที่วัดชีพจรโครงแข็งแรงนะครับ แล้วน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมนะครับ flywheel หก กิโลกรัมครับ รุ่น Elite ศูนย์หนึ่ง ครับ รุ่นมินิมอลราคาคุ้มค่าไม่มีหน้าจอแต่ครบทุกฟังก์ชันพื้นฐาน แฮนด์เบาะปรับได้ปลอดภัยด้วยเบรกฉุกเฉินครับ Elite ศูนย์สอง ก็เพิ่มความล้ำรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธกับแอปออกกำลังกายนะครับ ฟิตสนุกเหมือนปั่นในสตูดิโอนะครับ Elite ศูนย์สาม ก็หน้าจอ แอล อี ดี แสดงผลครบพร้อมที่วัดชีพจรนะครับ แฮนด์ปรับได้ออกกำลังกายมั่นใจทุกจังหวะ คุณสมบัติเด่นทุกซีรีส์ก็คือบริหารกล้ามเนื้อขาสะโพกต้นขาและก็หัวใจนะครับ ช่วยระบบไหลเวียนโลหะดีต่อสุขภาพหัวใจครับท่านครับ ปลอดภัยด้วยสายรัดข้อเท้าและเบรกฉุกเฉินนะครับ ปรับแรงต้านได้ตามความต้องการเหมาะทั้งผู้ที่เริ่มต้นแล้วก็สายฟิตเนสนะครับ โครงสร้างแข็งแรงทนทานรองรับการใช้งานยาวๆกันไปเลยครับ เหมาะสำหรับคนที่สูงไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรครับ อยากออกกำลังกายที่บ้านให้ได้ผลจริงต้องเลือก Spinning Bike จาก B&G Fitness นะครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้วครับ